เมื่อวานที่เห็นผมใช้ พียูโฟมฉีดเข้าไปอุดรูเหล็กก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นของวีล่านะครับ ก็สั่งมาจากใน Lazada นะครับ ถูกกว่าเจ้าอื่นแล้วนะครับผม อันนี้แค่ไม่ถึงร้อยนะ ปกติอะถ้าขนาดเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ย ราคาร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย สามร้อย ก็มีนะครับผม พอเราฉีดเข้าไปตัวโฟมมันก็จะขยายแล้วก็อัดแน่นอยู่ในภาชนะตรงนี้นะครับผม ก็เอาไว้อุดร่องอุดรูนะครับผมตามรอยปูนแตกนะครับ ฉีดบริเวณรอยต่อระหว่างกระเบื้องกับหลังคานะครับ กันฝนกันน้ำรั่วนะครับผมเมทัลชีตต่อหลังคา ทิ้งไว้สัก สามสี่ ชั่วโมงมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะแข็งขึ้นนะครับผมแต่ว่ายังแข็งไม่สุดก็ต้องทิ้งไว้สัก สามสี่ วันเนี่ยมันก็แข็งนะครับผม ตัวนี้สามารถที่จะปาดตกแต่งแล้วก็โป๊ทาสีได้นะครับผมเนี่ยก็คือเป็นโฟมอ่ะน้ำไม่เข้าทำทุ่นลอยน้ำได้นะครับ แล้วก็กันความร้อนได้เนี่ย เอาไปทำเป็นกระติกเก็บความเย็นหรืออะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผม ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ กระป๋องนี้ไม่ถึงร้อยนะครับผม ก็ลองสั่งดูนะ